สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot with mol นะคะ กลับมาเจอกับแม่หมออีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แม่หมอจะมาทำนายความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมังกรหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมถึง ยี่สิบ มกราคมค่ะ และถ้าท่านใดอยากสนับสนุนแม่หมอนะคะ สามารถใช้แอปพลิเคชันธนาคารของท่านสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ แม่หมอได้เปิดไพ่ประจำสัปดาห์ไว้ให้ทุกท่านแล้วนะคะ ไพ่ห้าใบข้างบนก็คือไพ่ประจำสัปดาห์ซึ่งจะมีผลตั้งแต่ วันที่ หนึ่ง ถึง เจ็ด ธันวาคมนะคะ แล้วก็ด้านล่างอีกห้าใบก็คือไพ่ Clarify ค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ อืม ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ย ชาวราศีมังกรกำลังตกหลุมรักใครอยู่สักคนนะคะ แต่ว่า เอ่อ มันมีความจำเป็นที่คุณเนี่ย ต้องโกหกเขาคนนั้นนะคะ เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ เอ่อ บางคนเนี่ย อืม หาเรื่องทะเลาะกันแล้วก็เดินออกมาเลยนะคะ ซึ่ง เอ่อ มันเป็นเรื่องของการหลอกตัวเองนะคะ ทำไมเป็นอย่างนั้น บางท่านน่ะเกี่ยวข้องกับการที่ เอ่อ ผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้น อ่า ไพ่ประจำตัวของคุณอีกสองใบ อีกใบหนึ่งนะคะ ก็คือไพ่ The Tower Reverse นะคะ ความเจ็บปวดของคุณนะคะ ที่รู้สึกว่าคุณถูกทอดทิ้งให้โดดเดี่ยวนะคะ จะค่อยๆพังทลายลงอย่างช้าๆเนาะ ความเจ็บปวดนั้น มันก็จะยังอยู่กับคุณอีกสักพักหนึ่งนะคะ ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือว่า เอ่อ มีโอกาสที่คุณนะคะจะได้ คุยนะคะกับคนในสายงานเดียวกันนะคะ แล้วก็คุณอาจจะ ตั้งใจนะคะ หลอก อืม คู่รักของคุณนะคะ ว่าคุณน่ะเหมือนไปคุยกับคนอื่นอยู่นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วคุณไม่ได้เจ้าชู้หรอกนะคะ แต่ว่าคุณเนี่ยกำลังทำ บางอย่างอยู่ เขาเรียกว่า behind the scene เนาะ ก็คือทำอะไรอยู่เบื้องหลังอยู่ ซึ่งเบื้องหลังของคุณในการโกหกเขาเนี่ย ก็เป็นเพราะว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องลูกนะคะ หรือว่าเรื่องเด็กๆอะไรอย่างงี้นะคะ อ่า อาจจะทำเพื่อลูกนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเนี่ยเป็นลูก ของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ประมาณนี้เนาะ เอ่อ หรือว่าบางคนเนี่ยก็คือเจ็บปวดจากวัยเด็กนะคะ ซึ่งคุณก็ทำให้คุณกลัวความรักไปเลยนะคะ คุณก็ อาจจะต้องโกหกคู่รักของคุณนะคะ โดยอาจจะสร้างเรื่องนะคะ ว่าคุณเนี่ยไปคุยกับ เอ่อ คนในสายงานเดียวกันนะคะ อาจจะคุยกันแล้วก็ทำให้คู่รักของคุณเข้าใจผิดเนาะ ทีนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นอีกใบหนึ่งก็คือว่า คุณจะไม่มีการส่งข้อความหา หรือว่าคุณอาจจะไม่ได้รับข้อความใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นเพราะว่าอะไร เป็นเพราะว่าจริงๆคุณอาจจะได้รับข้อความนะ แต่ว่าคือคุณไม่เห็นน่ะ คือคุณเหมือนแบบ ช็อกอะไรอยู่สักอย่าง หรือว่าตั้งใจมองอย่างอื่นอยู่นะคะ คุณก็เลยไม่เห็นเนี่ย เห็นไหมคะ ผีเนี่ย คือเขาเป็นผี คุณยังไม่เห็นเลยนะคะ คือคุณทำเหมือนเขาเป็นผี ซึ่งจริงๆแล้วเขาอาจจะพยายามส่งข้อความหาคุณอยู่นะคะ ทีนี้ Main Energy ก็คือว่าเป็น King of Wands Reverse นะคะ ไพ่ออกมาบอกว่า เอ่อ คุณกำลังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆในอดีตนะคะ คิดถึงทีไรคุณก็รู้สึกเจ็บปวดเนาะ เพราะว่าคุณเริ่มรู้สึกว่าแบบ คู่รักของคุณน่ะ เขาพูด จริงเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะเชื่อใจเขาได้ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่พูดตรง บางทีก็พูดตรงเกินไปนะคะ หรือว่าพูดจาทิ่มแทงหัวใจเกินไป แต่ว่า เขาเนี่ย พูดตรงนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่า เวลาที่คุณคิดถึงอดีต อืม คำพูดทุกคำที่เขาเคยพูดกับคุณเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องจริงทั้งนั้นเลยนะคะ จากไพ่ตรงนี้เนาะก็คือจะมีไพ่ที่เกี่ยวข้องกับคนที่มีอายุแตกต่างกัน คนที่ ทำงานในสายงานเดียวกัน คนที่อาจจะ เอ่อ แต่งงานอยู่นะคะ คนที่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะ อืม ประมาณนี้เนาะ อ้อ แล้วก็อาจจะเป็นรักทางไกลได้ด้วยค่ะ อืม ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่สำรับหนึ่งให้นะคะ มาดูกันว่าตอนนี้ เอ่อ ชาวมังกรแล้วก็คู่รักชาวมังกรมีความสัมพันธ์แบบไหนกันอยู่นะคะ ขอ Universe นะคะ บอกเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวมังกรและคู่รักด้วยไพ่สัมพันธภาพห้าใบค่ะ อืม ตอนนี้เนาะก็คือแม่หมอคิดว่า เอ่อ ไพ่นี้น่าจะเป็นของคุณนะ ส่วนไพ่นี้จะเป็นของคู่รักของคุณนะคะ ก็คือว่าตอนนี้ไพ่ของคุณก็คือกลับไปคิดเรื่องราวเก่าๆในอดีตนะคะ ความรักที่เดินจากมา เอ่อ คุณคิดยังไงเนี่ย ณ ตอนนี้คุณก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ แต่ว่าพอคุณคิดไปเรื่อยๆเนี่ย คุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าคำพูดทุกคำของคู่รักของคุณเนี่ย ไว้ใจได้นะคะ ส่วนคู่รักของคุณเนี่ยก็คือว่าเขาเองอ่ะเขาไม่ได้กลับไปคืนดีกับแฟนเก่าของเขานะ แล้วก็ตอนนี้ใครก็ คือเขาอาจจะมีปัญหานะในเรื่องของความเครียดนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะที่ เอ่อ รู้ความจริงอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งความจริงนั้นระหว่างคุณกับเขาก็คือว่า คุณสองคนน่ะเกือบแล้วนะ เกือบจะเป็นคนที่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณทั้งสองคนเนี่ยไม่ถูกใจในกันและกันนะคะ ซึ่ง อาจจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอก อาจจะเป็นนิสัยนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยก็คือเป็นเรื่องที่ เอ่อ อีโก้นะคะ อีโก้สูงเกินไปนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยก็คือเกี่ยวข้องอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องลูกๆนะคะ อืม แต่โดยเฉพาะอีโก้เนี่ยเรื่องสำคัญเลยที่ เอ่ สูงทั้งคู่ แล้วก็เลยทำให้คุณทั้งสองคนเนี่ยไม่เปิดใจเข้าหากันนะคะ อืม ทีนี้แม่หมอได้เตรียมไพ่อีกสำรับหนึ่งไว้ให้นะคะ มาดูกันว่า Universe จะให้คำแนะนำอะไรแก่ชาวมังกรในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ขอ Universe ให้คำแนะนำในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับชาวมังกรค่ะ อืม เขาบอกว่า คุณเนี่ยกำลังจะได้รับข่าวดีนะคะ เขาบอกว่า you have attracted wonderful news อืม ก็ให้รออีกสักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่าคุณกำลังจะได้รับข่าวดีแล้วนะคะ ใครก็ตามที่ เอ่อ รู้สึกว่าคุณเนี่ย มัวแต่จ้องมองอะไรสักอย่างเนาะ แล้วก็มองไม่เห็นอะไรเงี้ย ให้ลองพินิจพิจารณานิดนึงว่า คุณเห็นมันหรือเปล่า แล้วก็มันถึงเวลาของคุณแล้วนะ ที่คุณจะต้องตอบข้อความกลับบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็ขอจบคำทำนายของชาวมังกรแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าท่านใดชอบคำทำนายของแม่หมอก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ